ส่วนโค้ดนี้นะคะก็จะปรับจูนนะคะ Repair DNA อันนี้จะได้ทั้งนะคะกายหยาบกายแสงกายทิพย์นะคะ ถ้าศึกษาลงลึกไปนะคะ DNA ไม่ได้บอกว่าเฉพาะของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะของทุกกาแล็กซี่เลยเนี่ยจะมี DNA ทั้งหมดอยู่ 12 สายด้วยกันนะคะ แยกเป็น DNA เนี่ยมาจากสายต่างๆ มาแยกมาจาก เรียกได้ว่าเป็นหมู่ดาวต่างๆนะคะ รวมไปจนถึง เทวทูตนะคะ แล้วก็พลังงานจากสายต่างๆด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด 12 สายด้วยกันเวลาที่ต้อง activate นะคะ ผู้ที่ถอดรหัส DNA จะทราบดี เพราะว่าต้องมีฝึก activate ตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา repair นะคะ ปรับจูน DNA กันนะคะ ก็คือให้จินตนาการว่า แกนกลางนะคะ ตรงนี้กับต้นไม้กับตรงนี้นะคะ หมุนรอบๆนะคะ ต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านข้างนอกนี้นะคะเป็น DNA เนี่ยก็ให้ครอบร่างเราไว้นะคะ แล้วก็ส่งพลังมาให้ค่อยๆปรับจูนนะคะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ ทั้งมิติพลังงานแล้วก็กายหยาบกายแสงกายทิพย์นะคะ โค้ดนี้จะสามารถปรับได้หมดเลย แล้วก็จะช่วยอัปเกรด DNA ของเรานะคะ ให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็สอดคล้องกับพลังงานในมิติสูงๆได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งแรกที่คุณเข้ามาฝึกเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกไม่ชินนะคะ หรือว่าฟังในเรื่องของแบบเสียงสูงๆ แรกๆ แบบ sound healing ต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหรือว่า เวลาที่ฟังภาษาแสงอะไรต่างๆ แล้วก็จะรู้สึกแบบ ปวดหัวหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็คือเป็นการที่ยังล้างพลังงานลบอยู่ แล้วก็พลังงานหรือคลื่นพลังงานเหล่านั้นนะคะ เป็นคลื่นพลังงานสูงกว่ามนุษย์ธรรมดาที่จะใช้กายหยาบเนี่ยรับได้ ดังนั้นหูของเราถึงไม่คุ้นชิน ร่างกายของเราถึงไม่คุ้นชิน ช่วงแรกๆอาจจะต้องมีการปรับตัวนะคะ จะรู้สึกไม่สบายตัวบ้าง แต่เมื่ออัปเกรดร่างกายเรียบร้อยแล้ว คุณจะรู้สึกเป็นปกติเลย แล้วก็ร่างกายของคุณเนี่ยหนึ่งแข็งแรงขึ้น กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น มีพลังมากขึ้น รับพลังงานได้ดีขึ้น ส่งพลังงานได้ดีขึ้น แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือแข็งแรงมากขึ้นในทุกระดับเลยนะคะ นี่คือในลักษณะของเอาที่แบบเห็นภาพได้ชัดๆก่อนนะคะ ส่วนการฝึกพลังงานหรือการเชื่อมต่อต่างๆ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงได้อยู่แล้วนะคะ นี่คือเหตุผลที่เราจะต้องปรับจูน DNA กันนั่นเองนะคะ สังเกตว่าการปรับจูน DNA นะคะ ก็แนะนำว่าปรับจูน DNA เนี่ยคือ 3 โค้ดนี้ค่ะ ถ้าใช้ร่วมกันได้อะจะดีมากนะคะ ก็คือเราปรับจูนทั้งกายหยาบนะคะ รักษาร่างกายด้วยให้แข็งแรง แล้วก็เราก็ปรับจูน DNA จากภายในด้วยนะคะ แล้วเราก็ปรับ aura ด้วยนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือใช้ร่วมกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ7จักระนะคะ 7จักระก็อันนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอให้พลังของโค้ดนี้ช่วยปรับจูน DNA ของข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้โค้ดนี้ปรับจูน DNA ของข้าพเจ้าเข้าสู่มิติที่ 5 Activate DNA ทั้ง 12 สายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้โค้ดนี้ปรับจูน DNA ของข้าพเจ้าเข้าสู่มิติที่ 5 Activate DNA ทั้ง 12 สายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะนำร่างกายของข้าพเจ้านำ DNA ของข้าพเจ้าที่ถูกอัปเกรดและปรับปรุงแล้วนะคะ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวของข้าพเจ้าเองและมวลมนุษยชาติเท่านั้นนะคะ จะไม่ทำในสิ่งที่ไม่ดีโดยเด็ดขาด
จะคู่ตะเกียนะคู่สตาร์ทพาละคู่เกียนะคู่ตะเกียตะคู่ตะเกียมาคาตะคาตะคีละคู่ละเกียวตะคู่ละคีแฮละคือเสียงคู่ละกาเดคาละคีคู่แฮละมาโชเฮยาคาละฮีโยสุแฮละ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ Ascension Aura Healing นะคะ ก็จะเป็นการปรับจูนนะคะ aura หรือสนามพลังงานของเรานั่นเองนะคะ ให้จินตนาการนะคะ หลังจากที่เราปรับนะคะ เราปรับร่างกายมาแล้ว เรารับพลังมาแล้วนะคะ รับพลังเมตาตอนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปรับจูนนะคะ วันนี้เราปรับจูนนะคะ สองอย่างด้วยกันนะคะ เมื่อกี้เราปรับ body healing แล้วนะคะ ก็คือเกี่ยวกับร่างกายแล้วนะคะ เราก็มาปรับ DNA นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาคลีนบำบัดชาร์จพลัง aura เพื่อปรับ เข้าสู่มิติที่ 5 นั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ให้จินตนาการว่าเราคือคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราคือคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ มีพลังงานล้อมรอบเราแบบนี้หมดเลยนะคะ มีพลังจากเพชรนะคะ พลังจากโค้ดเนี่ยนะคะ แล้วก็พลังจากคริสตัลนะคะ พลังจาก dolphin นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของ เมตาตอนนั่นเองนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ อย่างหนึ่งนะคะ มีหลายสัญลักษณ์ค่ะ แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆสัญลักษณ์หนึ่งละกันต้องพูดแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ จินตนาการว่าให้เพชรนะคะ เม็ดนี้โค้ดนี้นะคะ ส่งพลังลงมานะคะ ส่งพลังลงมาแบบนี้เลยเนาะแล้วก็มาที่ตัวเรานะคะ ตั้งแต่ศีรษะนะคะจรดปลายเท้านะคะ มาที่กระหม่อมก่อนแล้วก็ไหลลงมานะคะ แล้วก็ คริสตัลนะคะ master crystal ตรงนี้นะคะ dolphin นะคะ แล้วก็พลังงานจากโค้ดต่างๆนะคะ ล้อมรอบตัวเรานะคะ ไหลเวียนเข้าสู่ตัวเรานะคะ แล้วก็ช่วยบำบัดนะคะ ล้างพลังงานลบนะคะบำบัดนะคะ แล้วก็ชาร์จพลัง aura ให้กับเรานะคะ เพื่อปรับจูนเราเข้าสู่มิติที่ 5 นั่นเองนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ข้าพเจ้า อนุญาตให้โค้ดนี้ช่วยปรับพลังงาน ขอเชื่อมต่อกับโค้ดนี้ช่วยปรับจูน คลีน บำบัด ชาร์จพลัง aura และปรับจูน ข้าพเจ้าเข้าสู่มิติที่ 5 อย่างรวดเร็ว ขอให้พลังงานจากโค้ชช่วยคลีน aura ของข้าพเจ้าให้กลับมาสว่างสดใส ใสสะอาดนำความขุ่น มัวหมองออกไปให้หมดพลังงานลบต่างๆขอให้หมดไป
ยาชุกเทียละฮูละแค่ละคูละ
กลับมาบริสุทธิ์ดั่ง aura ต้นกำเนิด
ชาละคูแค่ละคายาคาละคีฮูละคาละคีตคูละเคียฮูละคีฮูละคีตพาละคาละคีตคู ละคาตะคอละคีตะเกตะคียคาตะคีต
ถ้าตรงไหนมีรูรั่วหรือว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีก็ขอให้ช่วยบำบัดพลังงานทั้งหมดในร่างกายและโดยเฉพาะ aura ของข้าพเจ้า
ชาละคาละคีฮูละคีตะละฮูละคีตะปัทาละคีฮูแฮละคูตะเจียกตะยาละคียาแฮจะสูนะคียาคูวะละคูคีชูคีชูฮาละคีตะคูยาคาละคีฮูละคียาคาละคีฮูละคี เฮยาคาคีชูฮูยาคาละคีตะคูละคีตะคีฮูคีละคูละฮาละคีฮูละคีตะทูละคีฮาละคีตะคู
สัมผัสถึงพลังหมุนเวียนไปรอบๆร่างกายนะคะ
ฮาละชูละคีตะคูละชาละคีตะคู ละ
บัดนี้ขอให้โค้ชช่วยส่งพลังชาร์จพลังให้กับข้าพเจ้า และปรับจูนข้าพเจ้าเข้าสู่มิติที่ 5 ทั้งกายหยาบกายแสงกายทิพย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจูนพลังของข้าพเจ้ายกระดับกายหยาบกายแสงกายทิพย์ ของข้าพเจ้า นำโค้ดนะคะ แปะไล่เลยนะคะ ตั้งแต่กลางกระหม่อมเนาะลงมาที่จักระที่ 6 5 4 3 2 ไล่ไปถึงจักระที่ 1 นะคะ แขนรอบๆ ขารอบๆนะคะ แปะได้หมดเลยนะ
ขอบคุณพลังจากโค้ดค่ะ
ในระหว่างฝึกนะคะ ถ้า การรับพลังงานได้เนี่ยตัวอย่างเช่นหาวนะคะ หาวนี่ก็แสดงว่าพลังงานเต็มแล้ว ถ้าคุณไม่ได้ง่วงแต่หาวนะคะ แล้วก็ ขนลุก อันนี้ก็คืออาการสัมผัสพลังงานนะคะ รู้สึกหนาว รู้สึกอุ่นนะคะ รู้สึกเย็นวาบหรือ ว่าอุ่นนะคะ ในบางพื้นที่รู้สึกเหมือนไฟช็อตนะคะ รู้สึก ตึงๆนะคะ ตามจักระต่างๆ หรือบริเวณร่างกาย อย่างเช่น โดยเฉพาะโค้ดที่แบบ ออกแนวรักษาแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะเพิ่งเริ่มนะคะ หรือเริ่มมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วก็ฝึกกับโค้ชไหน แล้วมีอาการที่แบบว่า อาจจะปวดตึงนะคะ หรือว่า รู้สึกไม่สบายตัวนะคะ อันนั้นคือการล้างพลังงานนั่นเองนะคะ บางครั้งเนี่ย อย่างบางวันเนี่ยเราเครียดมาหรือว่ามีพลังงานลบอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าการฟังครั้งแรกๆนะคะ หรือการที่จะ activate นะคะ ในส่วนต่างๆ บางครั้งเนี่ยก็จะมีอาการ แต่ถ้าฟังไปเรื่อยๆแล้วนะคะ พลังงานต่างๆที่สะสมนะคะ ที่เป็นด้านลบของเราถูกเคลียร์ออกหมดไปนะคะ หรือว่าจัดระดับพลังงานปรับจูนอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะกลับมาคือ สบายกว่าเดิมเสียอีกนะคะ อันนี้ก็ ฝึกบ่อยๆนะคะ ก็จะเข้าใจเองโดยอัตโนมัตินะคะ